สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ วันนี้ก็โอ๊ตออกมาจากตัวเมืองแต่วันนี้นะครับ อากาศไม่เป็นใจนะครับ แดดไม่ออกไม่สดใสเหมือนวันอื่นๆนะครับ ก็เป็น อันนี้คืออากาศปกติของประเทศนอร์เวย์ก็คือจะประมาณว่ามืดๆแบบนี้นะครับ จะไม่สว่างแบบว่าเป็นแดดออกแบบตลอดเวลานั้นนะครับ ก็ตอนนี้นะครับโอ๊ตก็ มาจากทะเลสาบเมื่อกี้นะครับ เป็น Natural Park นะคะหรือว่า National Park นะครับเป็นสวนสาธารณะที่เป็น วนอุทยานเล็กๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นมหาวิทยาลัยเฮอร์กาซันนะครับ ซึ่งก็กว้างใหญ่เลยทีเดียวแล้วก็มีสปอร์ตด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโดมของ สระว่ายน้ำนะครับ เพราะว่าต้องทำโดมแบบนี้เพราะว่าฤดูหนาวเวลามีหิมะตกนะครับ ก็ต้อง ทำเป็นแบบฮีเตอร์นะครับ ให้มีความอบอุ่นภายในนะครับ ตอนนี้นะครับก็ ให้ FC ได้ชมเมืองนะครับ ได้ชมอาคารบ้านเรือนของลักษณะบ้านของคนนอร์เวย์นะครับ ก็จะเป็นบ้านโบราณนะครับ เมืองนี้ก็เกิดขึ้นโอ้โหตั้งแต่ปี นะครับ มีคนเล่าสืบๆต่อกันมาก็ ด้วยประมาณแล้วประมาณ 1960 นะครับ ในการก่อสร้างเริ่มก่อสร้างเมืองนะครับ 1960 ก็ ไม่นานเท่าไหร่นักนะครับ แต่ว่าตึกก็ จะทรงความเป็นแบบยุค sixty นะครับ ตรงนี้นะครับอาคารนี้ก็เป็นอาคารของบ้านพักคนชรานะครับ ที่จริงแล้วคนนอร์เวย์นี่จะมี pension หรือว่าเงินปลดเกษียณนะครับ ในการรักษาพยาบาลทุกสิ่งอย่างนะครับ รัฐบาลเขาก็จะดูแลนะครับ บริเวณทั้งหมดนี้นะครับโอ๊ตก็คุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนโอ๊ตมานะครับ เวลาแฟนไปทำงานตอนกลางวันโอ๊ตก็มาเดินเล่นนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าอาคารบางหลังก็บูรณะนะครับ ซ่อมแซมนะครับ ก็จะเป็นเอกลักษณ์บ้านแบบยุโรปนะครับ หรือว่าบ้านแบบนอร์เวย์ก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าจะมีเอกลักษณ์นะครับ ก็จะมีห้องใต้หลังคานะครับ แล้วก็ปล่องไฟนะครับ บ้านทุกหลังต้องมีนะครับ Every house have to have the fire
Fire.
The burns fire in winter.
Wall.
Yeah, in wall, yeah.
Yeah, they need distance between the house.
ใช่ครับ Every house have to have
Else they need concrete wall between each
เอ ออ่า concrete wall ก็คือเป็นแบบคอนกรีตใช่ไหมครับ อันนี้เป็นรถบัส station นะครับI forgot where is the beautiful roof, like <laughs> they take away the roof, like
Yeah. Oh.
I think they take off already. คือเมื่อก่อนตรงนี้ก็จะเป็น สถานีนะครับ bus stop ตรงนี้ก็จะเป็นอาคารนะครับ ตรงนี้ก็เข้าสู่ตัวเมืองแล้วนะครับ ก็อยากจะให้ FC ได้เห็นนะครับ ภาพบรรยากาศของเมืองนะครับ <laughs> เป็นเมืองเล็กๆนะครับ ถ้าเทียบกับยุโรปประเทศอื่นๆนะครับ แต่ว่าก็แปลกหูแปลกตาดีนะครับ เห็นไหมครับ ปล่องไฟนะครับ บ้านหนึ่ง หลังนี้ก็จะมีประมาณ 4 หลังนะครับ สี่ครอบครัวนะครับ ก็แบ่งเป็น 2 ฝั่งแล้วก็ชั้นล่างชั้นบนแบบนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเพื่อนโอ๊ตอยู่ 1 ใน 4 นี้นะครับ ในหลังๆใดหลังหนึ่งนะครับ โอ๊ตจำไม่ได้นะครับ ว่าอยู่ตรงไหน อันนี้จะเป็นบ้านเดี่ยว
Mm-hmm.
เราสังเกตจากนี่หรอ Race Court here
Yes.
อ๋อ มีทางเดินสำหรับ
We will go to the mountain.
รถ
A little mountain, huh?
underground ด้วย ใช่ได้ yes
Parking.
จอดรถตรงนี้นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งของอาคารบ้านเรือนที่เป็นเอกลักษณ์ของ ประเทศนอร์เวย์นะครับ หรือว่าทางฝั่งฟากฝั่งยุโรปนะครับ ซึ่งใน